ในวันว่างยามฝนตกข้างนอกเนี่ยออกไปไหนไม่ได้นะฮะ เราก็ติดอยู่ในบ้านนี่หาเกมอะไรเล่นกันดีกว่า อยากรู้เหมือนกันว่าเสียงของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยเขาออกเสียงกันยังไงจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า โอเค Dog.
Гав-гав.
Do you wanna know in Thai?
<laughs> What is that?
ห้องห้อง Or small dog บ๊อกบ๊อก Pig.
Oh. Хрю-хрю.
อะไรนะ One more time.
Хрю-хрю.
ครูครู Cock.
Кукареку.
คุกกุดิกู One more time please.
Кукареку.
ของบ้านเรายังไงนะ เอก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  สนุกจังเลยข้างนอกฝนตก โอเค last one elephant
<laughs> We don't have elephants.
ไม่เล่นแล้ว
We don't have those. <laughs> Come back here and say, do your elephant.
Elephant แปนแปนจบละ ข้างนอกไม่มีอะไรถ่าย